สดุดีบทที่ สี่สิบหก และข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะถูกยกออกไปแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟูแม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น เซลา มีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายจะกระทำให้พระมหานครของพระเจ้ายินดีคือพระพลาบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด พระเจ้าทรงสถิตกลางพระมหานครเธอจะไม่โคลงเคลงย้ายไปพอรุ่งอรุณพระเจ้าก็ทรงช่วยเธอไว้ บรรดาประชาชาติกอนหม่านและราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลนพระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงแผ่นดินโลกก็ละลายไป พระเยโฮวาจอมโยธาทรงสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเรา เซลา มาเถิดมาดูพระราชกิจของพระเยโฮวาว่าพระองค์ทรงกระทำให้เกิดการรกร้างอะไรบ้างในแผ่นดินโลก พระองค์ทรงให้สงครามสงบถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์ทรงหักคันธนูและฟันหอกเสียพระองค์ทรงเผารถรบเสียด้วยไฟ จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้าเราจะเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราจะเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระเยโฮวาจอมโยธาทรงสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเรา เซลา สดุดีบทที่ สี่สิบหก และข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด